ดูคลิปอาจารย์มีปัญหาเรื่อง ship to กับ ship from ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นะฮะ
ไหนขึ้นก่อนอันไหนขึ้นหลัง
ขายดีมากนะ มีคนขายได้ทุกร้านเลย
ครับ
แล้วก็คนขายน้อยด้วย
ครับ
คนขายน้อย นะครับ วิธีการดูว่าเราได้ Order ไหมนะครับ ดูได้2ที่ก็คือดูที่มือถือ กับดูที่ Seller Hub เรานะครับ Seller Hub เนี่ยก็คือหลังบ้านเรา เนาะมันคือหลังบ้านเรานะ คือระบบการจัดการทุกอย่าง การเข้าไป Seller Hub ก็คือไปที่ My eBay เลือก Sell เลื่อนลงมา
ครับ
เราเช็คก่อน เช็คตรงหน้า Task นะครับ เช็คตรงหน้า Task เนี่ยว่าเราขายอะไรได้บ้าง เนาะขายอะไรได้บ้าง ตรงนี้ นะครับ ดูเลย มันจะมี print label and ship นั่นหมายความว่าเราขายของได้แล้ว นะครับ เราจะต้องส่งของแล้ว ต้องส่งของแล้วนะครับ เรากดคำว่า print label and ship เข้าไปครับ ตรงนี้ สิ่งแรกที่เราต้องเช็คก็คือ ship by ship by จดให้ผมหน่อย
ครับผม
นะครับ เราจะให้ไปดูวิดีโอเนี่ย บางทีบางคนก็ไม่ดูนะ
ครับ
ship by เช็คก่อนนะครับ อันนี้สำคัญเลย สำคัญยังไงก็คือเราจะได้วางแผนการสั่งของอ่ะ ถูก ship by March 4 หมายความว่าผมเนี่ยจะต้องส่งของ แพ็คของแล้วไปไปรษณีย์ก่อนวันที่ 4 นะฮะ เพราะ handling time ของผมเนี่ยผมตั้งไว้ กี่วันครับ วันนี้ที่อะไหรฮะ28
8ครับ
วันสุดท้ายของเดือนถูกไหมฮะ
27
ไอเดือนนี้มีกี่วันนะ
28อาจารย์
28ใช่ไหมครับ เนี่ยผมตั้ง handling time ไว้5วัน เพราะนั้นวันที่4เนี่ยคือวันสุดท้ายของผมนะ วันสุดท้ายที่ผมจะต้องไปที่ไปรษณีย์แล้ว
ถ้าไม่ทันเป็นไรอาจารย์
ถ้า นี่ไงถ้าไม่ทันเป็นแบบนี้ครับ มันจะฟ้องเราว่าเรา overdue นะ ส่งของช้า ตัวนี้มีผลกับ Account นะครับ ถ้า Account ใหม่ๆเนี่ย จากขายดีๆนะ อาจจะหายไปเลยนะ เกินวันสองวันน่ะไม่เป็นอะไรนะ ไม่เป็นไร
ครับ
นะครับ ลูกค้ารอได้ แต่อย่าให้มันนานนักนะครับ มันส่งผล เรากด ship by เรียบเรารู้แล้วว่าต้องส่งของวันไหน นะฮะ ต่อมาสิ่งที่เราต้องดูก็คือ ชื่อลูกค้า คนไทยแต่ว่าอาจจะเป็นภรรยาฝรั่งนะครับ อาจจะอยากกินหมูแดงขึ้นมา หาไม่ได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านเขาเนาะ ก็เลยสั่งบ้านเรา นี่แหละผมถึงบอกไงว่า เราขายของอ่ะ เราควรขายของที่ ที่เขาไม่มีอ่ะประเทศเขาไม่มีอ่ะนั่นคือคำตอบ นะฮะ เราจะไปขายของที่เขามีอยู่แล้วเขาไม่จำเป็นต้องซื้อบ้านเรา เนาะไม่จำเป็น นะครับเราต้องหาของที่ ประเทศเขาไม่มี อย่างนั้น1เซต ผมต้องส่งเนี่ย6ชิ้นนะ
ครับ
ถ้าลูกค้าซื้อมา2แบบนี้2แบบนี้ แสดงว่าผมต้องส่ง12ห่อ นะครับเงินก็จะเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ sold for นะครับ sold for ก็คือ ลูกค้าจ่ายเงินด้วยอะไร นะลูกค้าคนนี้จ่ายเงินด้วยออสเตรเลีย ซึ่งลูกค้าทำได้นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยเวลาเรารับเงินเนี่ยมันจะถูกแปลงเป็น ดอลลาร์เสมอนะครับ date sold เนี่ย นะครับ ก็คือวันที่ลูกค้า สั่งซื้อ นะครับแล้วก็ date buyer paid ลูกค้าจ่ายเงินวันไหน ปกติมันจะเป็นวันเดียวกันอยู่แล้ว เพราะว่าตอนที่เราลงสินค้าเราบังคับให้ลูกค้าจ่ายเงินใช่ไหม
ครับ
เราบังคับลูกค้าจ่ายเงินเลยคือซื้อกดซื้อปั๊บต้องจ่ายเงินทันทีไม่งั้นคุณไม่ได้ของ zip code หมายถึงรหัสไปรษณีย์ รหัสไปรษณีย์ นะครับ เช็คเรียบร้อยเนี่ย ให้เราทำการนะครับ
รหัสไปรษณีย์ของลูกค้าเหรอครับอาจารย์ครับ
ใช่รหัสไปรษณีย์ของลูกค้า zip code นี่คือรหัสไปรษณีย์นะ
ครับ
ฮะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการ มาตรงเครื่องหมาย dropdown ตรงนี้ เห็นเครื่องหมาย dropdown ไหม
เห็นครับเห็น
ติ๊กเข้ามาครับ ก่อนไป คำเตือน อย่าคลิกตรงนี้ เพราะตรงนี้ มันก็เขียนว่า shipping label เหมือนกันแต่เวลาเราคลิกไปเนี่ย เราจะไม่สามารถ print label ออกมาได้นะมันจะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้
ครับ
เพราะเราไม่ใช่ location อเมริกา เรา location ไทย
ครับ
ถ้านอกเหนือจากอเมริกาให้ไปตรง dropdown นะครับ dropdown นะ ตรง dropdown เนี่ยเราจะทำกันอยู่3ขั้นตอนจดให้ผมหน่อยฮะ
ครับครับ
นะครับตรงเครื่องหมาย dropdown เราจะทำอยู่3ขั้นตอน ผมขอย้ายมาตัวล่างก่อนนะ เห็นยังครับ
เห็นครับ
เห็นแล้วเนาะ กดไปตรง dropdown อันแรกเนี่ย ที่เราต้อง ทำเลย ไม่ได้เป็นข้อบังคับ แต่เป็นธรรมเนียม คือการขอบคุณลูกค้า โดยการกดคำว่า leave feedback ไปครับ
ครับ
ตรงนี้นะ ตรงนี้ สอนละเอียดแบบนี้นะครับวันทำจริงทำไม่ได้เนี่ย
ครับ
ผมตีมือเลยนะ <laughs> กด leave feedback มาครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะให้เราเขียน feedback ขอบคุณลูกค้าตรงนี้
ครับ
เราก็เขียน thank you ก็ได้ครับ
ครับ
เขียนอะไรก็ได้ที่มันดีๆครับเนาะผมก็เอา thank you fast payment ขอบคุณนะสำหรับการสั่งซื้อนะครับ หรือเราไม่เก่งภาษาอังกฤษ ข้างล่างเนี่ย มีคำขอบคุณลูกค้าที่ eBay ทำให้เรียบร้อยแล้ว เราติ๊กตรง use store feedback นะครับ แล้วตรงนี้เราก็มาเลือกเอา เลือกเอาว่าเราจะใช้ข้อความไหนนะครับ ให้ผมแปลให้ฟังไหม
อ๋อเมื่อคืนผมไอ้นี่แล้วอาจารย์ translate ไปแล้วแต่
อ๋อโอเค
ก็แปลงงงๆอาจารย์ว่า
<laughs>
ความหมายอันไหนดีสุดครับ
ผมชอบอันสุดท้ายครับ
สุดท้าย
ก็คือฝากความหวังกับเขาว่าเราหวังว่าคุณจะกลับมาร้านเราอีกครั้งนะ
อ๋อครับผม
ครับ ผมชอบอันสุดท้าย hope แปลว่าความหวังนะครับ
ครับ ครับ
hope to deal with you again again แปลว่าอีกครั้งหนึ่งนะเราหวังว่าคุณจะกลับมาที่ร้านเราอ่ะ อีกสักครั้งหนึ่ง
ครับ
มันเป็น word ที่สวยงามผมชอบ มันเป็น word เหมือนออดอ้อนนะฮะ
ครับ
นะครับออดอ้อนอ่ะ เหมือนเราดูลิเกอ่ะประมาณนั้นนะครับ
ครับ
นะสักหน่อยนะ
อืม
เนาะรักฉันหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย มันประมาณนั้นคือมันอย่างข้างบนเนี่ย มันเป็นข้อความสั้นๆห้วนๆ thank you ไม่มีไวยากรณ์อะไรเลยนะแล้วก็เขียนว่า
ครับ
fast payment ขอบคุณที่คุณจ่ายเงินอย่างรวดเร็วแต่ถ้าเกิดเราเลือกข้างล่างเนี่ยนะ hope to deal with with ก็เป็นเหมือนกับคำขอคำอ้อน อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ้อนวอนน่ะประมาณนั้นนะออดอ้อนนิดนึงนะแล้วก็อย่างนี้นะครับ ลูกค้าดูอ่านเราจะรู้สึกเออดีนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ดูด้วยครับว่าเราเนี่ยขายได้39เหรียญจริงไหมนะครับ ตรงนี้เช็คอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วกด leave feedback ข้างล่างครับ leave feedback ข้างล่าง กดไปตุ๊บถ้ามันขึ้นเครื่องหมายสีเขียวอย่างเงี้ยเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ ปกติตรงเนี้ยปากกาตรงนี้มันก็จะกลายเป็นสีดำแบบนี้ เนาะสาเหตุที่ผมไม่สอนอันแรกเพราะว่าผมให้ไปแล้ว
ครับ
นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นสีดำนะปล่อยมันไป จบแล้วนะหนึ่งขั้นตอน อย่าข้ามขั้นนะครับ
สีดำคืออะไรนะครับอาจารย์
สีดำคือเราให้ไปแล้ว
อ๋อครับ
นะครับ มันให้ซ้ำไม่ได้แล้วมันเนี่ยมันขึ้นสีดำแล้ว
ครับครับ
นะครับเอาตัวไหนที่เรายังไม่ได้ขอบคุณลูกค้ามันจะขึ้นเป็นสีดำๆแบบนี้ สีเทาๆไม่ใช่สี
เอา
ดำสีเทาจบแล้วนะ
ครับ
ตัวไหนที่เราทำไปแล้วนะครับ มันจะไม่มีคำว่า leave feedback แล้ว มันให้ได้ครั้งเดียว ระวังนะครับ ต่อมาสิ่งที่เราต้องทำต่อมาก็คือ หัวข้อต่อมาก็คือ print packing slip and more ตรงนี้ print packing slip and more กดเข้ามานะฮะเราสามารถที่จะกดปริ้นได้เลยนะครับ กดปริ้นได้เลย ในหน้านี้มีอะไรบ้างทำความเข้าใจกันก่อน สิ่งที่เราต้องให้ลูกค้าไปก็คือส่วนล่าง เวลาคุณตัดคุณปริ้นมาแล้วเนี่ย คุณต้องตัดส่วนล่างเนี้ยตั้งแต่ Order เนี่ยจนถึงข้างล่างเนี่ย ใส่ซองลูกค้าไปนะครับ ส่วนด้านบน คุณจะตัดแล้วแปะเลยก็ได้นะครับเขางงไปรษณีย์ไทยเนี่ยจะต้องเอา ship from มาไว้ซ้ายมือ
ครับ
เอา ship to ไว้ตรงกลาง แต่ฝรั่งหรือทั่วไปเนี่ยเขาจะส่งหาใครเนี่ยเขาจะเอา ship to ขึ้นก่อนนะครับ
ครับ
เนี่ยแบบฟอร์มเขาแบบฟอร์มแบบสากล เอ๊ะ เราทำแบบนี้แล้วฝรั่งจะส่งของเราถูกไหมนะครับ ฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ดู ship from เป็นหลัก เขาจะดู ship to เป็นหลัก เขาจะอ่านตรงคำว่า ship to ส่งถึงใครนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลทำตามไปรษณีย์ไทย
เราตัดครึ่งเหรออาจารย์ตัดครึ่งแล้วเอา ship from ขึ้นไปไว้มุมบนซ้าย
ใช่ครับที่ซองเดี๋ยวทำให้ดูไม่ต้องกังวลนะครับ เสร็จแล้วกดคำว่าปริ้นมานะครับ
ครับ
ถ้าใครไม่มีเครื่องปริ้นเนี่ยที่เสียบกับคอมอ่ะมันจะให้เรา save นะครับเราก็แค่ save ไป
ครับ
save ไปนะฮะผมใส่1 2 3ไปก่อนนะครับ save ไปจบแล้วนะครับเรื่องของตัวจัดการ Order ในส่วนของ label นะครับ จบแล้ว ต่อไปเราไปแพ็คของนะครับแพ็คของ